ศึกบอลโลกก็จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ประเทศไทยก็จะได้ชมสดแล้วก็ฟรีทั้ง หกสิบสี่ แมตช์ครับ แต่มีประเด็นตามมาครับว่าในการที่จะไปจัดสรรให้ตัวแทนบริษัทเอกชนเนี่ยที่เข้ามาร่วมลงขัน ปรากฏว่า ทรู เนี่ยได้ถ่ายทอดสด สามสิบสอง แมตช์ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แหละครับว่าเท่าเทียมเป็นธรรมหรือไม่ ล่าสุดวันนี้กกท.ออกมาชี้แจงแล้วครับ คุณก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลโลกที่การ์ตาร์ แล้วก็บอกว่าสามารถตกลงในราคาที่ตัวแทนฟีฟ่าได้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท แล้วต้องขอบคุณภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการเจรจาซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้ เป็นโควต้าของกกท.สามสิบสอง แมตช์และทรูซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ได้ สามสิบสอง แมตช์ครับ ส่วนเสียงคัดค้านเรื่องการจัดสรรช่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยผู้ว่ากกท.เยือนบอกว่าพยายามทำให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้สนับสนุนกับทีวีดิจิตอลทั่วไป ในส่วนโควต้า สามสิบสอง แมตช์ที่ทรูถ่ายทอดสด ยอมรับว่ามีการกันโควต้าสำหรับผู้สนับสนุน แต่ทรูเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เลือกคู่ที่ต้องการถ่ายทอด แต่ใช้วิธีการจับสลากครับ แล้วที่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ได้หารือกับกสทช.และทรูเพื่อเตรียมหาทางออกร่วมกันแล้วฟังเพิ่มเติมฮะ
ไม่ใช่เลือกแมชนะฮะแต่ว่าเป็นจำนวนที่จัดสรรเพื่อให้ให้กับคนที่เสนอผลประโยชน์หรือว่าเรื่องสปอนเซอร์นะครับในครึ่งหนึ่งเนี่ยสามสิบสองแมชนะครับถือว่าของกสทชที่สนับสนุนมาหกร้อยเนี่ยเราก็เอาไปจับสลากเพราะถ้าไม่มีทรูการถ่ายทอดไม่เกิดขึ้นแน่นะแล้วเราก็ถามทุกช่องด้วยว่ามีช่องไหนที่จะยินดีที่จะเข้ามาสนับสนุนในลักษณะเดียวกับทรูก็ก็ตกลงก็ไม่มีนะครับมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อมีเสียงออกมาว่าไม่มีความเป็นธรรมหรือว่าไม่เท่าเทียมกันนะครับเราก็รับฟังนะครับ
คือถ้าดูยอดเงินของ ทรู เนี่ยที่มาร่วมลงขันครั้งนี้ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะ แล้วก็กับบริษัทเอกชนอื่นๆครับ รวมกันได้สักประมาณเกือบๆจะ เจ็ดร้อย ล้านบาท ทีนี้เนี่ย สามสิบสอง แมตช์ที่ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดเนี่ย ก็จะมีเกมนัดชิงชนะเลิศ เกมชิงอันดับ สาม รอบก่อนรองชนะเลิศ หนึ่ง แมตช์ รอบรองชนะเลิศ สอง แมตช์ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สี่ แมตช์ แล้วก็รอบแรกทั้งหมด สามสิบสอง แมตช์ ก็เป็นประเด็นว่า เอ๊ะทำไม ทรู ได้สิทธิ์แบบนี้เออมันมีการจับสลากไหมหรือ
อืม
ทรู ได้สิทธิ์เลือกก่อน ล่าสุดปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวจากคุณสุภาพคลี่ขจาย นายกสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยระบุบอกว่าพรุ่งนี้ทางสมาคมทีวีดิจิทัลจะยื่นกฎจะไปยื่นจดหมายถึงกสทช.เพื่อวินิจฉัยว่ากกท.เนี่ยได้มอบสิทธิ์การถ่ายทอดสดให้ช่องทีวีดิจิทัลอย่างทั่วถึงเท่าเทียมหรือไม่ เพราะดูจากแต่ละช่องเนี่ยนะครับ คือหลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่า เอ๊ะ ทรู ได้รับถ่ายทอดเนี่ย สามสิบสอง แมตช์เนี่ยเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือไม่ แล้วก็เปิดโอกาสให้ช่อง ทรู เนี่ยได้เลือกก่อนว่าจะถ่ายทอดคู่ไหนในจำนวน สามสิบสอง คู่ คือตอนนี้ทุกคนบอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่าหลักเกณฑ์ของกสทช.ที่ไปคุยกับ ทรู เนี่ยเป็นแบบไหน เพราะผู้ประกอบการที่เหลือทุกช่องเนี่ยเข้าใจเหตุผลว่า ทรู เป็นสปอนเซอร์ สามร้อย ล้านบาทเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ที่มีการตกลงกันไว้ แต่อีก หกร้อย ล้านบาทเนี่ยที่มาจากกองทุนของกสทช.ที่อนุมัติไป ก็เป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับสมาคมทีวีดิจิตอลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสุภาพบอกว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเงิน หกร้อย ล้านบาท คือจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินค่าลิขสิทธิ์ ส่วนทรูลงขัน สามร้อย ล้านบาท คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินค่าลิขสิทธิ์ แล้วทำไม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงได้สิทธิ์ทั้งปวงเหนือกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะฉะนั้นต้องไปดูนะครับ พรุ่งนี้ทางสมาคมทีวีดิจิทัลก็จะไปยื่นหนังสือต่อกสทช.เพื่อจะให้วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้